สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมกายพลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็มาชี้ช่องอีกเช่นเคยเกี่ยวเรื่องการเกษตรแนวใหม่ เพราะว่ารายการนี้คือคือรายการข่าวเกษตรแนวใหม่ คุณขวัญชัยปิยทัศน์จะมาให้คำตอบทุกแง่ทุกมุมสวัสดีครับคุณขวัญชัยครับ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ช่วงนี้เป็นไงฤดู
พอปลูก
เข้าเข้าหนาว
<laughs> ปลายฝนต้นหนาว
ปลายฝนต้นหนาว
ครับผม
อากาศ
ทางเหนือก็หนาวนิดๆหน่อย
ปีนี้กับปีที่แล้วปีปีที่แล้วรู้สึกเออปีที่แล้วรู้สึกจะหนาวนะ
ๆต่างกันเยอะ ปีที่แล้วภาคกลางพายเรือเล่นอยู่
<laughs> ภาคเหนือเล่นภาคเหนือหนาว
พายเรือ ภาคภาคเหนือหนาวครับ
เออ
แต่ตอนนี้ก็บรรยากาศภาคกลางแล้ง
ภาคกลางแล้ง
<laughs> ครับผม
ภาคเหนือหนาวแต่ไม่เต็มที่
ไม่ยอมแหยมครับ <laughs> อีสานตอนนี้ก็ถือว่าลมแรงครับ
อีอีสานก็หนาวนะ ลมแรง
ลมหนาวครับ
บวกกับแรง
ภัยแล้งเข้าพอดี
โอ้โหเด็ดเครียดนะ
ลำบากลำบากครับลำบากก็เห็นว่าชีวิตนี่ต้องถ้ายังอยู่ในกรอบเหมือนเดิมก็คงจะหนีไม่พ้นครับ
อ้าว ก็คือเมืองไทยเนี่ยมันมีอยู่สามอย่าง
ครับผม
กลางน้ำท่วม
ครับผม
ใต้ด้วยตอนนี้หน้าฝนใต้
ใต้ด้วย ภาคใต้ลงฝนอยู่ครับ
ลมฝนแต่ที่เครียดที่สุดคือภาคอีสานตอนนี้ภัยแล้งหนัก
ครับ ภาคกลางด้วยพี่
ภาคกลางด้วยเออ
ใช่ประกาศว่าห้ามทำนาโอ้โห
เออ นี่แหละคือปัญหาใหญ่อ่ะ
ก็เมื่อสองเดือนที่แล้วประกาศเตรียมอพยพ
<laughs> ไม่ทำไงเมือง
<laughs> แกมีการจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมืองไทยวนวนเวียนเวียนอยู่เรื่องแบบนี้
บกวกวนๆอยู่อย่างเงี้ยพี่มันไม่ได้ดีขึ้นเลยครับ
ถ้างั้นหาความหาความสบายใจหน่อยไหม
การ ดีไหมฮะ <laughs> จริงๆ
<laughs> เพราะว่า
ครับ
ที่ประเทศอะไร
ประเทศจริงๆแล้ววันนี้ก็มีข่าวจากสองเทปที่ผ่านมา
เออ เออ
เราก็ได้เห็นภาพอะไรต่างๆมากมาย
เพราะว่าเกษตรกรไทยยิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้โหกระแสกระแสตอบรับดีมากเลย
เขาเรียกมีกำลังใจ
มีกำลังใจเห็นทางออกแล้วนะครับ
เออเราก็เลยเอามาเผื่ออีก
เอามาเผื่ออีกจัดเต็มอีก
ประเทศอะไรอีกนะ
วันนี้เราไปประเทศที่จนที่สุดในเรื่องของน้ำกันแล้วกันเพราะน้ำไม่มีก็คือทะเลทราย
น้ำ ทะเลทราย
ทะเลทรายครับ
ก็คืออิสราเอลแล้ว
อ่าอิสราเอลอีกแล้วครับประเทศที่มีการแล้งสุด
ขนาดไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำครับ
แต่สามารถเพาะปลูก
อ่ะ
ได้ดีกว่าเมืองไทยอีก
โอ้โหต้องบอกเลยว่าเขามีการวางแผนการจัดการกันดี
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ได้การส่งเสริมด้วยพี่เรื่องของการส่งเสริมก่อน
เออ ส่งเสริมด้วย
ส่งเสริมก่อนแล้วค่อยมาสู่กระบวนการเขาเรียกว่าคิดแล้วก็พูด
เออ คิด เออ
เออวิธีคิดก่อนคิดแล้วก็พูดแล้วก็ทำ
ครับ เออ
เออมันจะเป็นอย่างนี้ครับแต่บ้านเราคิดเหมือนกันแต่ก็พูด
พูดแต่ไม่ทำ
<laughs>
<laughs> คิดพูดไม่ทำ
เออ เอาก่อนแล้วแต่อย่างนี้ไง
ขาดอย่างเดียวเอง
ขาดอย่างเดียว
ถ้าบ้านเราทำนะ
อ่า
จะไม่ต่างกับอิสราเอล
บางทีบางทีคิดก็ไม่น่าจะคิดในเรื่องแบบนี้ไอ้พูดก็ไม่น่าจะพูดเรื่องแบบนี้
<laughs> ก็ก็พูดได้
ก็พูดได้ไปนะครับ
ครับ
แต่นั้นทางออกของเกษตรกรก็ต้องหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ต้องหาทางออกช่วยตัวเอง
เออ ครับ แต่เกษตรเขาไม่รู้ไปหาจากไหน
อัตหิอัตโนนาโถ
มันพึ่งไม่ได้
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
จะไปดูต่างประเทศก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ไม่มีใครพาไปไง
แต่เราเอามาฝาก
เอออย่างนี้
ข่าวเกษตรแนวใหม่
อ่าข่าวเกษตรแนวใหม่จัดเต็มอีกแล้ว
พาไป
พาไปชมครับการเพาะปลูก
เกี่ยวเรื่อง
การเพาะปลูกแบบเขาเรียกว่าอะไรการเพาะปลูกแบบร่ำรวยดีกว่า
ร่ำรวย
เออการเพาะปลูกแบบบนทะเลทรายนั่นเอง
เออ ครับ
นะครับเราไปชม
ไปออเดิร์ฟเกี่ยวเรื่องสตรอเบอรี่
วันนี้ไปดูสตรอเบอรี่กันหน่อยดีไหม
สตรอเบอรี่หน่อย
บ้านเราก็เยอะนี่สตรอเบอรี่
ทางทาง
ทั้งเหนือทั้งเหนือ
ทางเหนือทางเหนือ
อ๋อสตรอเบอรี่ของเขามาดูสตรอเบอรี่ของเขานิดนึงครับโอ้โหบรรยากาศการเพาะปลูกครับแรงกลัวไหมแบบนี้
ไม่กลัวดิเอ๊ะสตรอเบอรี่บ้าน
อันนี้มันของจริงนะครับพี่
ไม่สตรอเบอรี่บ้านเขาทำไมปลูกอยู่ข้างบน
เอ้าสตรอเบอรี่เนี่ยผมบอกเลยว่าขบวนการของเขาคือการบริหารการจัดการเห็นไหมไปไปเหนื่อยเรื่องหญ้าไหมครับอันนี้เรื่องก่อนเรื่องหญ้าการจัดการเรื่องหญ้า
ก็ได้ดิ ไม่ต้องไปดูแล
เออเรื่องของภัยแล้งกลัวไหม
ไม่กลัว
เออขบวนการดูที่บ้านเราต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้แล้ว
บ้านเราบ้านเรายังเปิดที่เออปลูกที่พื้นดิน
โอ้โหยังฝังอยู่เลยครับฝังเลย
แต่บ้านเรานะสตรอเบอรี่เนี่ยสวยมาก
ครับ สวยมากคนขายเนี่ย
คนขาย อ้าวบางทีไม่เชื่อลองไปเชียงรายเลย
เอาเลยครับผม
แฟนรายการในทางเชียงรายเนี่ยเพียบ
เอาเลยฮะ
เพราะอย่างคุณเจมส์เขาก็เป็นผู้จัดการ
เอาผู้จัดการภาค
ตรงนั้นอยู่ใช่ไหม
ภาคอยู่เชียงราย
แต่ว่าแต่ทางเหนือเนี่ยสวยคนคนขายสองข้างถนนนะ
โอ้โห เอาเลย
เอาจริงสวยแต่สตรอเบอรี่ก็สวยลูกแดงสวยแต่ไม่กล้ากิน
แต่ แล้วก็กล้ากินไหม
ไม่กล้า
คนขายไม่มีทางใช่ไหม
ก็ใช่ดิ
โอ้โหแต่ของเขานี่ส่งขายทั่วโลกครับ
แบบนี้นะ
บนทะเลทรายนะพี่
ไปเด็ดไปเด็ดกินได้เลย
เด็ดทานได้เลยครับไปที่นี่เด็ดทานได้เลย
เขาไม่ได้ใช้ยาฉีดเออเขาเรียกว่าศัตรูพืชเหรอ
โอ้โหนี่เขามีการอ้าไม่มีครับยาฆ่าแมลงไม่มีเลย
เออ เออ
แมลงจะมาจากไหนทะเลทราย
บินผ่านก็ตายแล้ว
เออแค่บินผ่านข้ามไปแปลงก็ตายแล้ว
เขาเรียก เขาเรียกอะไรปีก
อดน้ำตาย
ปีกก็ไหม้แล้ว
นะครับผมเพราะเป็นทะเลทรายถูกต้องครับ
เพราะสี่สิบองศา เออ
ดังนั้นของเขาเนี่ยมีการเพาะปลูกแบบการเขาเรียกว่าควบคุมเลยครับ
ดูดูสตรอเบอรี่
การให้น้ำการให้ปุ๋ยครับ
เอ๊ะให้ไงแบบนี้
การให้คือให้ผ่านท่อครับ
ผ่านท่อ
ใช่ครับเป็นผ่านท่อครับ
อ่าแล้วท่อไปอยู่ที่ไหน
ท่ออยู่ข้างบนฝังอยู่ข้างในครับใช้ดินนิดเดียวครับแล้วก็ปล่อยน้ำสปริงน้ำออกมาครับ
อืม ครับ ฮะ
สปริงน้ำออกมาระบบโครงสร้างรากเดิน
เอ้ยแบบนี้ให้ปุ๋ยเม็ดก็ไม่ได้สิ
ไม่ได้ก็ปุ๋ยเม็ดจะไปหว่านตรงไหนแล้ว
<laughs> หวานหวานหวานดินแล้วให้ระเหยไปไม่ได้เหรอ
เออ เอาไม่มีพี่มาโถหญ้างามสิครับ
ก็คือทะเลทรายเนี่ยหวานไงก็ไม่ได้ผล
อ่านี่เราเห็นอย่างเงี้ยเราจะได้อะไรบ้างหนึ่ง
เออ ครับ
วิธีการเพาะปลูกบนความเขาเรียกว่าไม่มีน้ำ
อืม
อ่าที่เขาเรียกบนทะเลทรายครับสองการจัดการเรื่องหญ้าเรื่องการให้อาหารพืชโดยเฉพาะปุ๋ย
ครับ เออ ครับ ฮะ
และการฉีดพ่นสารควบคุมต่างๆก็ไม่มีเลยอ่ะ
ฮะ
นั้นต้นทุนถามว่าลดต้นทุนไหมวันนี้บอกลดสุดๆเลย
อืม
เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกแล้ว
ครับ
นี่คืออิสราเอลครับที่เขาพูดกันนักกันหนาล่ะ
เออ ครับ
ดังนั้นวันนี้ก็อยากจะเอาภาพมาให้ชมกันเต็มๆครับ
ขนาดแห้งแล้งขนาดนี้
ดังนั้น ใช่ครับ
ยังเพาะปลูกได้
โอ้โหนี่คือผลไม้ที่อร่อยที่สุดของโลกอีกชนิดหนึ่ง
ครับ ครับ เออ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบห้ามกระพริบตาโดยเด็ดขาดเลยครับผมอยากจะให้พี่น้องเนี่ยเก็บภาพตรงนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดจากทางนั้นได้เลยเนาะ
อ่า
จากทางรายการเราได้เลย
ได้เลย
นะครับเอาไปดูกันครับว่านี่คือการเพาะปลูกแบบนี้
มันจะได้สร้างขวัญกำลังใจ
อ่าหรือเอาไปให้ผู้นำท้องถิ่นได้ดู
อ่า ครับ
อ่าผู้นำหรือนักการเมืองอ่ะคุยกันเลยจะเลือกตั้งคราวหน้า
เดี๋ยวก่อม็อบดี ไม่ได้ม็อบเรียกร้องอะไร
ถูกต้องครับผม
อยากให้นำสิ่งดีๆมาให้ประชาชนใช้
ถูกต้องครับ
เออ
ดังนั้นเนี่ยการลดต้นทุนเนี่ยเห็นไหมครับว่าขบวนการบริหารการจัดการสำคัญมากเลย
สำคัญสิ
การวางแผนระยะยาวเป็นภาคอุตสาหกรรมการเกษตร
อืม
ในการการที่เป็นเจ้าแรกของโลกในเรื่องของครัวไทยสู่ครัวโลกเนี่ย
ครับ
มันต้องบริหารการจัดการให้เบ็ดเสร็จแบบนี้ครับ
ไม่ใช่พูดอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
อ่า
น้ำท่วมกลัวไหมครับแบบนี้
ไม่กลัวสิผมหนีน้ำนี่
<laughs> แล้งกลัวไหมครับ
ก็ไม่กลัวสิ
และต้องเครียดแบบนี้ต่อไปไหมครับไม่ต้องแล้วเห็นไหมครับการบริหารการจัดการที่มันเกิดขึ้นจากการบริหารการจัดการระยะยาวเนี่ย
ไม่น่าเครียดเลย เออ ครับ
ดังนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งก็ต้องขอฝากไว้ว่าถ้ารัฐบาลหรือผู้นำท้องถิ่น
ค่ะ
หรือภาคราชการท้องถิ่นเนี่ยนะครับในแผนส่งเสริมเนี่ยผมอยากให้นำตรงนี้ไปสู่กระบวนการการใช้จริง
เขาเรียกว่าไปเป็น guideline ก่อน
ถูกต้องพี่
อืม
โอ้โหไม่
เริ่มเริ่มต้นจากหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งก่อนก็ได้เป็นจำลองไว้ก่อน
คือจริงๆไม่ต้องจำลองเอาจริงกันเลยดีกว่า
เอาจริงไปเลย
ใช่ครับ
ถ้าใครทำก่อนมาบอกเรานะ
อ่าถูกต้องครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานไปถ่ายทำมาเลย
อ่าเดี๋ยวข่าวเกษตรใหม่จะติดตามครับส่งเสริมและผลักดันเลยให้ออกเลย
เออ ต้องรีบต้องรีบทำเลยตอนนี้
ถูกต้องครับ
เออ
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศเนี่ยบางประเทศไม่มีพื้นที่ขนาดนี้เขาทำกันไงครับเขาปลูกบนหลังคาตึกเขายังทำกันแล้วครับพี่
ครับ
นี่เห็นไหมครับ
พื้นที่นิดเดียว
อ๋อเขาเรียกว่าตามตึกอะแขวนอะไรเงี้ยพี่เออเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นแล้ว
ครับอืม แต่เมืองไทยมันก็มีนะเขาเรียกว่าผักอะไร
ไฮโดรโปนิก
เออที่อยู่ท่อท่อ
ครับ
พี วี ซีเริ่มแล้วตอนนั้น
ครับผม เริ่มเพราะฉะนั้นก็ตอบรับดีครับตอบรับดีแต่
อืม ครับบอกกระแสดีเออ
กระแสดีแต่นั้นการบริหารการจัดการก็ยังสูงอยู่นิดนึง
สูงนิดนึงครับ
เพราะว่าขบวนการคนไทยเออการลงทุนครั้งแรกเนี่ยคนไทยกลัวมาก
ต้นทุนสูงนะ เออ ใช่สิ
กลัวมากเลยแต่ไอ้ที่เขาเรียกเสียแล้วเสียอีกเสียแล้วเสียอีกชอบเสียกันจังเลย
เออ ครับ
ไอ้เงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่นิดนึง
แต่ส่วนมากมันอยู่ในเมืองแต่ถ้าเกิดเอาเอาแบบนั้นไปพัฒนาแบบต่างจังหวัด
ถูกต้องครับ อ่ะ
อย่างที่เทปก่อนๆที่เราแบบสายยางใช่ไหมต่อท่อมา
โอ้โห อ่าเป็นท่อน้ำหยด
ได้เสียอย่างนั้นน่ะ
โอ้โหได้เสียเลย
เออ
นะครับเพราะปลูกแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องแล้งอีกแล้วครับเรื่องแล้งอย่าไปคิดเลยว่าเราจะต้องอดตายกันหรือต้องอยู่กันแบบสภาพเครียดจนกินเหล้าอะไรเงี้ย
ครับ เออ
พอได้แล้วฮะ
ครับ
ความเป็นอยู่ตอนนี้ต้องบอกว่านวัตกรรมที่มาส่งเสริมและสอดคล้องกับตัวเนี้ย
เออ
มาแล้วมาตั้งธงคอยแล้วอย่างปุ๋ยน้ำ
ครับ
เอช เค ไอปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมี
อาร์ เอช เค เก้าเก้าตาไบโมแกรนเนี่ยเตรียมตั้งธงคอยเลย
ก็ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือชนิดน้ำ
เพื่อรองรับเออเพื่อรองรับอะไรพี่ต้อง
พัฒนาการแนวใหม่
ถูกต้องครับเพื่อรองรับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเลยเขาใช้ปุ๋ยน้ำกันหมดเลยพี่
การเกษตร เออ ถูกต้องปุ๋ยปุ๋ยไม่ไม่มีเลย
เห็นไหมฮะ ไม่มีไม่ใช่
หว่านที่ไหนอ่ะเออ
ทำไมที่ผมบอกว่าทั่วโลกเขาไปแล้วไปแล้วเนี่ยเอาภาพมาให้ดูไงครับ
เอ๊ะแปลกนะปุ๋ยน้ำเนี่ยเวลาฉีดมันงามมากเลยนะ
โอ้โหคือมันตรงไงพี่
เออ มันตรงประเด็น
ความสูญเสียไม่มีเลย
ให้ทางใบ
ตรงลากเลยครับปากทางลากเลยฟุ๊บที่เขามีการวางท่อเนี่ย
อืม งับเลยเหรอ
อ่าไปเข้าไปเลยพี่ <laughs> อ่า
ให้ดูอ้าปากงับเลยเออเขาเรียกว่ามันซึมซับง่าย
อ่าดูดซึมเข้าไปตลอดเลยได้ตลอดเลย
อืมโอกาสสูญเสียมีน้อย
น้อยมากครับแล้วคำนวณได้เลยต้นหนึ่งมือถือเบอร์ห้าสิบตังค์เนี่ยพี่
เออ โอ้โหคุ้มค่าเลยนะ
คุ้มค่ามากนะไม่ถึงด้วย
คุ้มสุดๆและที่สำคัญนะไม่ต้องไปฉีดสารพิษด้วยมั้งเนี่ย
ไม่ต้องเลยพี่
ไอสารยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้โหบ้านเรานี่ต้องยอมเลยครับว่าเพราะอะไรครับต้นทุนเปลืองหญ้าหญ้างามหญ้างามก็ต้องมาเปลืองอะไรครับ
ครับ
ยาฆ่าหญ้าอีก
เออ
ยาฆ่าหญ้าเพราะอะไรแมลงรบกวนอีก
ครับ
โอ้โห
เขาเรียกไม่กล้ากินสดๆ
ไม่มีทางครับ
เพราะอย่างปลูกสตรอเบอรี่ทางทางเหนือนะ
โอ้โหทางเหนือก็แล้วกันนะ
ผมยังไม่เคยเห็นใครจัดทัวร์แล้วเขาเด็ดกินสดๆไม่กล้ากิน
มีไหม เจ้าของสวนทานก่อนแล้วกัน
แต่ถ้าไปเกาหลี
โอ้โหเข้าไปในมุ้งเลย
ไปในมุ้งเลย
ครับไปเด็ดทานให้เต็มที่
กินสดๆห้ามนำออกมาแต่ส่วนมากเขาให้มาสิบสิบลูก
ครับ ห้ามมามา สิบลูกใช่ไหม
ผมก็เคยสิบลูกสิบห้าลูกกว่าเขาไม่ได้ว่าหรอกเพียงแต่ว่าพื้นฐานเขาเป็นกติกา
อ๋อครับ ใช่ครับ กติกาเลย
จะกินไปสักสองกิโลเขาไม่ว่า
ไม่ว่ากัน
เด็ดกินเลย
เต็มที่
ไม่มีเคมีเด็ดขาด
โอ้โหนี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่คือนวัตกรรมใช่ไหม
ครับ ถ้าบ้านเขาทำไมกล้าให้ทานอ่ะ
อ่ะเขาไม่ได้ไปใช้เคมีแบบบ้านเรา
บ้านเราทานจบผื่นขึ้นทั้งตัว
ไม่กล้า
ไม่กล้าใช่ไหมครับ
เดินผ่าน
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังบอกว่าวันนี้เห็นไหมพี่ ภูมิภาคเอเชียและอาเซียนกำลังจะเปิดเนี่ย
เออ ถูกต้อง
โอ้โหสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามาเนี่ยในบ้านเรา
แต่นวัตกรรมแทบ
คนไทยต้องตั้งธงรับแล้ว
ต้องไปก่อนเขาเลย
แก้วันนี้ต้องแก้แล้วเพราะเหลือเวลาอีกสองปียี่สิบสี่เดือนอย่าคิดว่าเยอะ
เออ ถูกต้อง โอ้แป๊บเดียวเอง
ถ้าไม่เตรียมการลงทุนให้ดีเนี่ยวางแผนการบริหารการเรื่องการลงทุนให้ดีเนี่ย
เออ
เกษตรจะต้องยอมรับว่าบ้านเราต้องเป็นครัวไทยสู่ครัวโลก
ครับ
ต้องทำให้ได้
มันต้องให้สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบก็คือเทคโนโลยีครับประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งเป้าไปสู่ครัวไทยสู่ครัวโลกแต่เขาทำไมกล้าลงทุนขนาดนั้น
อืม ครับ ฮะ
นั้นบ้านเราจะไปครัวไทยสู่ครัวโลกมันต้องมีการลงทุนแบบนี้
พื้นที่เยอะอย่างเดียวไม่พอนะผลผลิตมันต้องโดนด้วยเออ
ถูกต้องครับ เพิ่ม และลดต้นทุนอ่าแล้วตลาดรองรับอย่างเงี้ย
แรงงานเออ ครับอืม
ชัดเจน
เดี๋ยวเบรกหน้า
ครับผม
เรายังจะมีของดีมาฝากอีก
ผลไม้ครับ
สุดยอดด้วย
โอ้โหอันนี้ต้องบอก
ไม่น่าเชื่อพูดถึงนะ
ไม่น่าเชื่อดิ
แต่ประเทศอะไร
ประเทศอิสราเอลแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปจีนค่อยไปญี่ปุ่น
อิสราเอลอีก ไปเกาหลีหน่อย
เอาเกาหลีด้วยก็ได้อ่ะ
จะพูดถึงเรื่องเกาหลีอย่างเดียวแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมีของดีมาฝากอีกเช่นเคยเดี๋ยวเบรกนี้เดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
อ่าอ่า ครับ ถูกต้องครับผม
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมกายพลินอีกครั้งครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสดๆร้อนๆเกี่ยวเรื่องพัฒนาการการเพาะปลูกผลไม้ของต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศอิสราเอลซึ่งคุณขวัญชัยปิยทัศน์กรรมการผู้จัดการบริษัท K Marketing World จำกัดได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับเป็นไง พัฒนาการก่อนก่อนที่จะไปพูดถึงถึงรายละเอียด
ต้องบอกว่าโอ้โห ครับผม ครับผม
เรามาถกปัญหาของเกษตรในบ้านเราและแถบเอเชียทั้งหมดก่อน
บ้านเรา ครับผม
ทำไมมันถึงล้าหลัง
คือที่ล้าหลังเนี่ยต้องยอมรับอย่างว่าคือเป็นการปิดกั้น
อืม
หรือการค้นคว้าหาข้อมูลมันสองส่วนนะส่วนที่หนึ่ง
ไปยึดติดภาพเดิมๆก่อน
ส่วนที่หนึ่งเลยต้องมองแผนส่งเสริมของภาครัฐก่อน
เออ ครับเออ
คือต้องกล้าเอาเรื่องแบบนี้ขึ้นฟรีทีวี
นำเสนอให้เห็นเห็นกัน
นำเสนออะไรก็เผยแพร่กันแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะ
เออ ให้มันต่อเนื่องต่อเนื่อง่ให้เกิดกระแสร่วม
อา ถูกต้องครับแต่ในมุมกับการฟรีทีวีบ้านเรากับมุมมุมไปอีกมุมหนึ่งเลย
อืม คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยตอกย้ำเรื่องของวิถีชีวิตอะไรก็ไม่รู้อะครับ
เออ บ้านบ้านพื้นพื้น
โอ้โหไม่รู้ว่า
ทั้งทั้งที่โลกเขาไปที่ไหนแล้ว
เออสารปลาตะเพียนอย่างเงี้ยโอ้โหพี่มันไม่ได้แล้ว
มันก็ถูก
นั่นมันสมัยผมเป็นเด็กใช่ไหมครับ
แต่นี่โลกเทคโนโลยีเออ
โอ้โห เราเอามาแต่ละเทปตอนนี้ต้องบอกว่าคือเราต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ
ขบวนการสู่สู่ความสำเร็จเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่เรื่องโอ้โหย้อนกลับไปสารปลาตะเพียนพี่
เพราะว่าเราต้องแข่งขันกับทั่วโลก
ถูกต้องครับผม
ไม่ได้ทำกินเองอยู่คนเดียวเออ
ใช่ครับโดยเฉพาะประเทศไทยเราถ้าพูดถึงเราข่าวเกษตรแนวใหม่อยู่แล้ว
ครับ เออ
เราต้องพูดถึงว่าทำไมถึงบ้านเรายังอยู่อย่างนี้ส่วนที่หนึ่งคือภาครัฐต้องกล้าที่จะเปิดเผยเรื่องแบบนี้
ครับ ครับ
ต่อสาธารณชนแบบเปิดกว้างเลยนะพอเปิดกว้างเสร็จแล้วต่อมาภาคเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรเอง
เออ ครับ
ต้องยอมรับที่จะพัฒนาด้วย
อืม
ไม่ใช่อะไรก็ไม่เอาไอ้โน่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ลงทุนไอ้นี่ก็ไม่มีไอ้นี่ติดนี่
ครับ เออ
ติดกันอยู่นะติดการปกครองชาติเรื่องไง
เพราะผลผลิต
ไม่จริงมันไม่ต้องขนาดนั้น
ผลผลิตมันไม่ได้มันก็เลยติดหนี้
ใช่ครับ
เออ
เพราะว่าเราบริหารการจัดการ